สวัสดีครับพี่น้องโนนธาตุบ้านเอ็ง Channel ครับ วันนี้ก็มาปั่นข้าวครับ อยู่หน้าโนนตาลฟาร์มครับ ปั่นแตะเช้าจนหอดค่ำแล้วครับยังบ่ทันแล้วอยู่ รถไถก็ติดภารกิจหลายหมองครับ ไปปั่นหมองอื่นจังมาครับมาสาย ก็เลย สาแหน่จักหน่อย เมื่อนี้ปั่นโนนตาลฟาร์มครับ ยี่สิบกว่าไร่ ตอนนี้ก็ หกโมงครับใกล้ค่ำแล้ว ใกล้แล้วแล้วครับ ค่ำมืดนี่ก็แล้วพอดี ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เกษตรกร กำลังหว่านข้าวแล้วครับ ปั่นข้าวหว่านข้าว คันบ่ทำตอนนี้ก็ บ่ได้ทำแล้วครับเดี๋ยวฝนมานี่น้ำมานี่ หมดโอกาสครับ ช่วงนี้ก็ รถไถก็ รับงานมาหวาดมาไหวครับ ทั้งไถทั้งปั่นครับ รับทรัพย์กัน เป็นว่าเรียนแล้วครับช่วงนี้ ปั่นหน้าดินแห้งครับ ไงกุ๊บเลย ฝนกับบ่มีครับ ปั่นไว้รอฝนครับ ทางภาคอีสานก็เป็นจังซี่แหละครับ ทำมาตอน ดินแห้งๆนี่แหละครับว่านเขา งอกขึ้นมาฝนตกมาก็พอดี ทำรอฝนครับ ถ้าทำตอนฝนตกเลยเฮ็ดยากครับเฮ็ดบ่ได้ครับ รถไถติด ไปลุย คนขับก็ทรหดอดทนครับ ไถตั้งแต่เช้าปั้นตั้งแต่เช้าครับจนมาฮอดค่ำครับมื้อใดก็ได้ ช่วงนี้เป็นช่วงเร่งเอาเงินแล้วครับ บ่เอาตอนนี้ครับบ่รู้ว่าสิไปเอาตอนไหนแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศโนนตาลฟาร์ม ช่วงนี้ก็บ่เป็นตาเบิ่งแล้วครับ หญ้าก็บ่มีแล้วครับ มีแต่ดินแห้ง คาดว่าอีก ฝนตกลงมานี่เดือนหน้านี่ครับเขียวตึ๊บ หญ้า รอฝนอีกจักหน่อยครับ ท้องฟ้าตอนนี้ก็ ใกล้มืดค่ำแล้วครับ ตะเว็นก็ กำลังสิตกดิน ครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหล้วครับ ถ้าชอบบรรยากาศแบบ ทงไฮทงหน้าแล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ